สวัสดีครับ พบกันคลิปนี้นะครับ ผมตอนนี้ก็ มาดูนะครับ อดอกบัวว่า มันขึ้นเยอะหรือยังเนาะ นะครับ หลังจาก เราเก็บไป นะครับ วันพระที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแทงขึ้นมาอีกแล้วนะครับ มันมันก็จะเริ่มแทงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ ส่วนที่ตัวที่ ออกก่อนนะครับ ก็จะ ชูช่อขึ้นมาสูงแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ บริเวณ ริมคลองไส้ไก่นี้นะครับ ก็ อากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ดอกบัวกำลังงามครับ อันนี้คือไข่หอยเชอรี่นะ ทิ้งลงให้ปลา เริ่มออกดอกเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยว วันพระหน้าก็จะได้เก็บอีกแล้ว พาชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับ ดอกบัวสวยๆงามๆ เมื่อเช้านี้ได้นำ น้ำหมัก ชีวภาพนะครับ ลงมาเทนะครับ เพื่อเป็นการบำบัดน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำเสียนะครับ บริเวณคลองนี้นะครับ ก็ดูนะครับ ดูว่า มันเยอะไหมนะครับ รู้สึกว่าเยอะมากเลยเนาะ หอยก็ เริ่มขึ้นมา จับข้างบนนะครับ ที่เห็นนี้คือหอยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจับขึ้นมาให้ดูนะครับ หอยขมนะครับ เต็มเต็มอ้วนๆเลยนะครับเนี่ย เต็มเต็มอ้วนๆเลยนะครับ นะ ปล่อย นี่แหละครับ คือบรรยากาศนะครับท้องทุ่งนะครับ แบบ บรรยากาศบ้านๆเลยทีเดียวนะครับ ชมดอกบัวสวยๆนะครับ พาชม วิวธรรมชาตินะครับ ชมนกชมปลานะครับ ชมกุ้งชมหอย อันนี้คือหอย หอยโข่งนะครับ ถ้าหอยโข่งเราจะเก็บไว้นะครับ ถ้าเป็นหอยเชอรี่เราก็จะกำจัดนะครับ ร่มรื่นนะครับใต้ร่มไม้นะครับ บริเวณริมคลอง ลมพัดเย็นๆครับ ก็อยากให้ชมบรรยากาศเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับ ถึงแม้จะแสงแดด เจิดจ้านะครับแต่ว่า บรรยากาศ ภายร่มไม้นั้นเย็นสบายนะครับ สังเกตใบ ใบบัวนั้นนะครับ ชูช่อขึ้นมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใบอยู่ข้างล่างนั้นนะครับก็จะเป็นอาหารของ กุ้งหอยปูปลานะครับ มันก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ บัวนะครับถ้ามีน้ำไม่มีตายนะครับ ขนาด ในช่วงหน้าแล้งนะครับน้ำแห้งบริเวณนี้นะครับ มันก็ มันก็แห้งแห้งตายไปตามน้ำแต่ว่าเวลาน้ำมามันก็ขึ้นมา โดยอัตโนมัติของมันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันก็น้ำมามันก็ เกิดขึ้นมานะครับมันไม่ตายนะครับเพราะว่ามันมีรากมันอยู่ใต้ดินเนาะ นะครับ อันนี้คือ ลักษณะของบัวนะครับปลูกครั้งเดียวจบนะครับ สุดยอดเลยครับ ชมบรรยากาศนะครับแบบบ้านๆนะครับผมสวัสดีครับ